สวัสดีครับวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกมอ่า Monster Gym Championship นะครับหรือ Pokeverse World นั่นเองก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันนะครับเดี๋ยวไปไงตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะสำหรับตรงนี้นะฮะอันนี้เป็นช่องสำรองนะ ก็นะฮะกิจกรรมในวันนี้เนี่ยนะครับก็มีโปเกมอนเทพ SSR เข้ามาใหม่ครับนี่เลย นี่ครับฮาชิเรนนะครับผมตัวนี้ก็เป็นโปเกมอนตัวใหม่นะฮะ หรือชื่อในภาษาอังกฤษครับ Primarina นะฮะ ก็เราสามารถที่จะรับ ฟรีได้ด้วยนะครับกดไปที่ click to get the trial Pokemon นะฮะอันนี้มันจะให้เอาไปใช้ฟรีได้เจ็ดวันนะครับผมนี่ครับเป็น SSR ตัวใหม่ของเกมนี้เลยนะครับอ่า เป็นสายนะครับ Support Recovery นะครับผมก็เป็นสาย Support ตัวใหม่นะครับ อ่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาแปล skill ให้ในคลิปถัดไปนะฮะ อ่ะโอเคนะครับเราไปดูกิจกรรมภายในเกมกันนะว่าสัปดาห์นี้นะครับสุดสัปดาห์เนี่ยนะฮะ ทุกๆวันศุกร์เนี่ยมันจะมีกิจกรรมพฤหัสศุกร์จะมีกิจกรรมเข้าใหม่นะ อ่ะนี่ครับมี Pokemon Studio แต่ว่าไว้ค่อยว่ากันนะครับอ่ะเราไปดูกิจกรรมหลักๆแล้วกันที่น่าสนใจนะครับ ก็มีครับให้ดูเลยในส่วนของอ่า Time Island นะครับผมนี่ Time Island เนี่ยจะมาเดือนละสองครั้งครับจะมาประมาณกลางเดือนกับสิ้นเดือนนะครับประมาณช่วงช่วงพฤหัสศุกร์นะฮะ ก็กิจกรรมนี้นะครับก็เราสามารถที่จะเข้าไปจับโปเกมอนระดับ SSR ได้ฟรีๆเลยนะฮะก่อนอื่นเลยเราไปรับตั๋วฟรีก่อนหนึ่งใบนะครับ พอรับเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะฮะเราก็จะกดซื้อได้นะครับวันละสองใบนะครับ ก็เสียครั้งละห้าร้อยเพชรเองนะครับวันละ หนึ่งพัน นะครับก็จับโปเกมอนเทพได้สองครั้งต่อวันนะฮะ ก็เกาะแรกเลยนะครับก็ใช้ตั๋วนะครับโปเกมอนที่จะได้เนี่ยก็จะเป็นทางด้านขวาที่ผมเด้งรูปขึ้นมาก็เป็นโปเกมอนที่อยู่ในกาชาแหละนะฮะกิจกรรมเหลือเจ็ดสิบชั่วโมงนะครับก็ประมาณ สามสี่ วันนะครับ ส่วนเกาะที่สองเนี่ยจะมีโอกาสได้โปเกมอนนะครับอาชิเรนตัวนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าต้องใช้ตั๋วพิเศษที่ต้องใช้เพชรสีรุ้งในการแลกเนาะ ส่วนเกาะที่สามเนี่ยจะได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีโปเกมอนแฟต สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วนเกาะสุดท้ายเนี่ยนะครับจะเป็นการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยได้โปเกมอนเทพตัวใหม่นะฮะแล้วก็ โปเกมอนแฟตเลเวลห้านะครับผม เดี๋ยวผมจะเข้าไปจับโปเกมอนในเกาะแรกให้ดูแล้วกันเพราะว่าผมมีเฉพาะตั๋วเกาะแรกเนาะ แน่นอนครับเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะ random ในส่วนโปเกมอน SSR ให้เรานะครับเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะ โอ้โหได้โอโหด้วยครับโอ้โหเจ๋งเลยนะฮะผมกำลังเล่นอยู่ตัวนี้ ตอนนี้รู้สึกว่าจะตีได้ประมาณบวกหกบวกเจ็ดดาวละ ก็เงื่อนไขนะครับก็คือจับมันนะฮะเราก็แค่ จิ้มไปที่ตัวละครนะครับแล้วมันจะมีรูปโปเกบอลใช่ไหม ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องมีโปเกบอลก่อนถูกไหมฮะ โปเกบอลสีดำเนี่ยจับดีอยู่นะสีฟ้าก็ก็พอได้นะฮะ ระดับเทพครับจับไปเลย จับไม่ได้จะได้เป็นฉาดมานะครับเป็นเศษถ้าจับได้ก็จะเป็นรูปดาว อ่ะเรียบร้อยนะครับได้แล้วนะฮะ นี่จับโอได้ด้วยแต่ตอนนี้ผมใช้โอเป็นแฟตอยู่ เดี๋ยวผมจะเอามันไปตีบวกหรือไม่ก็เปลี่ยนนิสัยแทนนะมันมีประโยชน์อยู่นะครับโปเกมอนที่มันซ้ำๆเนี่ยเกมเนี้ย นอกเหนือจากนี้นะครับเราสามารถที่จะจับโปเกมอนต่อได้อีกเจ็ดตัวข้างในนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะกลับร่างแฟตไปเนี่ยอย่างเมโทกรอสร่างแฟต นะครับตรงนี้เห็นเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมแต่พอเราจับเราจะเป็นสีเทานะ เดี๋ยวผมจับให้ดูนะครับ แน่นอนครับกิจกรรมเนี่ยอย่างน้อยเลยนะครับคุณต้องได้เทพวันละสองตัว ถูกไหมครับเพราะว่าเราสามารถซื้อตั๋วเข้ามาจับได้วันละสองครั้ง ยังไงคุณจะได้ เอส อาร์ วันละสองตัวแน่ๆนะครับกิจกรรมสี่วันได้แปดตัวชิวๆเลยนะฮะ เกมนี้หาเทพง่ายมากนะครับผมเก่งไม่เก่งขึ้นอยู่กับการตีบวกอย่างเดียวเลย อ่ะเมโทรกอสร่างแฟต อ่ะเราสามารถที่จะกดออกจากเกาะเลยก็ได้หรือเข้ามาใหม่ก็ได้นะครับผม อ่ะต่อมานะครับเราไปดูกิจกรรมอีกอันนึงที่น่าสนใจนะครับที่มันจะมาควบคู่กันก็คือนี่เลยโปเกมอนแดช โปเกมอนแดชก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับที่สามารถหาเทพได้ง่ายๆเลย สัปดาห์นี้เป็นอะไรอ่ะเป็นลูเกียนะครับก็เป็น เอส อาร์ ลูเกียนะ ก็ถ้าเราวิ่งเนี่ยมันวัดจากระยะทางเนาะ ก็ขั้นต่ำเนี่ย ห้าพันห้าร้อย คะแนนถึงจะมีสิทธิ์ติดอันดับนะและได้ของรางวัล อันดับที่หนึ่ง สอง สาม ถึงสิบเนี่ยนะครับก็ได้เป็นอ่าลูเกียนะครับส่วนอันดับรองลงมาเนี่ยก็จะได้ชาร์ตของอ่าเมตามอนหรือดิโต้นะครับมากน้อยตามลำดับเลย ก็วิธีเล่นก็ก็ใช้กุญแจในการเข้าไปเล่นนะครับรับฟรีได้นะ เราสามารถกดมารับกุญแจฟรีได้นะครับ มันจะให้เรานะครับกิจกรรมครั้งหนึ่งครั้งแรกนะ ที่เหลือเราก็ต้องใช้เพชรในการซื้อกุญแจผมมีอยู่ ยี่สิบ กว่าอันนะครับจัดไป อันนี้นะครับผมติ๊ก auto pick อยู่มันจะจับให้อัตโนมัตินะครับมันจะเป็นการที่เราจะต้องกด อ่า pick up ซ้ายและขวาเห็นปะ ของมาทางด้านซ้ายก็กดซ้ายของมาทางด้านขวากดขวาเห็นไหม ถ้าเรากดแบบ perfect ไปเรื่อยๆนะครับมันจะเพิ่ม speed ความเร็วในการวิ่งนะครับ ยิ่งเราวิ่งไกลมากแค่ไหนเนี่ยเราก็จะได้ของ มากขึ้นเท่านั้นนะครับผม ก็อย่างที่บอกครับระยะทางที่เขาต้องการจริงๆนะครับคือ ห้าพันห้าร้อย นะเมตรนะครับผม เห็นไหมฮะ speed มัน up ขึ้นเยอะแล้วก็เวลาเนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆนะครับ อ่าพอมันกดจับฟรีได้ ยี่สิบห้า ครั้งเสร็จนะครับครั้งถัดไปเนี่ยมันจะให้ใช้เพชรละครั้งละสิบเพชรสิบเพชรเห็นปะจนกว่าจะหมดเวลานะฮะ เพราะฉะนั้นต้องมีเพชรในตัวด้วยนะครับถ้าไม่มีเพชรมันก็จะจับของไม่ได้ แต่ผมบอกเลยว่าเพชรที่เสียไปเนี่ยนะครับกับของที่ได้รับเนี่ยมันคุ้มค่ามากๆ ในการที่เราจะเพิ่มพลังนะครับ เราก็เก็บแค่ในส่วนของ นาฬิกานะสีแดงๆนะครับ เราก็จะได้เวลาเพิ่ม มันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ ยิ่งวิ่งยิ่งไกล ยิ่งวิ่งยิ่งเร็วนะครับ ตอนนี้ผมวิ่งมาแล้ว เจ็ดสิบ นะครับ speed นะ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง <laughs> วิ่งโคตรไวเลยนะฮะ เหลือตั้ง สิบแปด วินะครับ เก็บนาฬิกา เวลาขึ้นมา สาม วิ ถ้าอยากจะท้าทายตัวเองนะครับ แนะนำนะฮะ ให้เอากด auto pick up ออกนะ เรากดมือเอา ซ้ายขวา ซ้ายขวา ฝึก ฝึก อะไรนะ ฝึกสมอง ฝึก skill ฝึกทักษะนะครับ ฝึกความว่องไวนะฮะ อะไรประมาณนี้ ความแม่นยำในการกด อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ในการวิ่งรอบแรกเนี่ย เราจบที่เท่าไหร่ โอ้ ได้ shard มาสามนะครับ โปเกบอลสอง ได้ถุงทองมาด้วย แล้วก็ได้กล่อง เอส อาร์ โปเกบอลธรรมดาอีก สิบเอ็ด ทองอีก ห้าหมื่น นะฮะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นของรางวัลที่เราได้รับนะครับ อันนี้ผมวิ่งมาประมาณ แปดร้อย กว่าเมตรมั้ง นี่คือครั้งแรกเองนะ เพราะฉะนั้นเราก็เล่นสะสมซะนะครับ ให้ครบ ห้าพันห้าร้อย เนาะ เนี่ยได้มา เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด เมตรนะ อ่ะ เงื่อนไขคือ ห้าพันห้าร้อย อย่างที่ผมบอกเนาะ กว่าจะถึง ห้าพันห้าร้อย เนี่ย เราก็สามารถสะสม shard ลูเกียได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ อาจจะเรียกโปเกมอนเทพขึ้นมาได้ด้วยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ลองมาเล่นกันดูนะ ตรงนี้ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Resource Recovery แนะนำให้เอาเพชรมาซื้อตรงนี้ด้วยนะครับ มันเป็นไอเทม เป็นพลังกาย เป็นของที่เราต้องใช้อัปเกรดโปเกมอนนะฮะ แล้วก็นะครับ พยายามไล่ทำ Daily Quest บอร์ดกระดานด้วยนะครับผม มันเป็นการทำ quest ปกติรายวันแหละ รายสัปดาห์รายเดือนนะครับ แล้วอัพเลเวลพาร์ทรับของรางวัลได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว มีของทุกอย่างที่เราต้องการใช้ทั้งนั้น แล้วก็กดไปที่เซนิกาเมะได้นะครับ เราจะได้ไอเทม เห็นไหม ได้ตั๋วจับเนาะ อ่านอกจากนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ Collection Album ตรงนี้นะครับ เราสามารถมารับเพชรได้ ถ้าเราจับโปเกมอนเยอะๆนะฮะ เราก็เข้ามารับเพชรได้ เห็นปะ แค่นี้เองนะครับ ให้เพชรค่อนข้างเยอะพอสมควร นะครับ ตรงนี้ อ่ะ ก็ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็นี่คือกิจกรรมคร่าวๆของในวันนี้นะครับ ก็ไปเล่นกันซะ ก่อนจะจากกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กริ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ